สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องกินผักเป็นยานะคะ วันนี้เราจะมาเสนอประโยชน์ของข้าวโพดสีม่วง จะเป็นยังไงนั้นฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ข้าวโพดเหนียวสีม่วงที่มีฝักใหญ่และมีรสชาติที่อร่อยนุ่มลิ้น ทั้งหวานและเหนียว โดยข้าวสีม่วงเข้มในเมล็ดแต่ละเมล็ดนั้น จะมีสารแอนโทไซยานิน ที่มีคุณสมบัติสามารถช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระ สามารถช่วยลดโอกาสของการเกิดโรคมะเร็งชนิดเนื้องอก ช่วยในการเสริมสร้างให้ร่างกายต่อต้านเชื้อโรค และช่วยในการสมานแผล นอกจากนี้ยังช่วยในการเสริมระบบการทำงานของเม็ดเลือดแดงภายในร่างกาย ช่วยในการชะลอการเกิดไขมันอุดตันในหลอดเลือด ช่วยควบคุมระดับน้ำตาล และยังช่วยในการชะลอความแก่อีกด้วยนะคะ ในข้าวโพดสีม่วงนี้ อุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหารที่สูงมาก และเหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพเป็นอย่างมากนะคะ ทั้งยังช่วยในการต้านมะเร็งแล้ว ยังสามารถช่วยชะลอความแก่ได้อีกด้วย ในข้าวโพดสีม่วง จะมีสารสีม่วงที่มีชื่อว่า แอนโทไซยานิน ซึ่งสามารถละลายน้ำได้ดี และจัดอยู่ในกลุ่มของฟลาโวนอยด์หรือสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูง เช่นเดียวกับในข้าวไรซ์เบอร์รี่สีม่วงนะคะ ทีนี้เราไปฟังประโยชน์มากมายของข้าวโพดหวานสีม่วงกันเลยค่ะ ข้าวโพดหวานสีม่วง ช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระมากกว่าวิตามินซีหลายเท่าเลยนะคะ นอกจากนี้ในข้าวโพดหวานสีม่วง ยังมีสาร C3G ซึ่งสามารถต้านอนุมูลอิสระได้สูงกว่าวิตามิน E ถึง 3.5 เท่าเลยนะคะ ข้าวโพดหวานสีม่วงช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ ช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจ ลดการอักเสบและช่วยสมานแผลนะคะ คนที่ทานข้าวโพดหวานสีม่วงเป็นประจำ จะลดคอเลสเตอรอลในเลือด ช่วยโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตันได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย เพื่อต่อต้านเชื้อโรค เสริมการทำงานของเม็ดเลือดแดง และกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดนะคะ นอกจากนี้ข้าวโพดหวานสีม่วงยังช่วยลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคมะเร็งค่ะ เราสามารถรับประทานข้าวโพดสีม่วงกินดิบได้ ไม่เป็นอันตรายนะคะ ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ เช่น พันธุ์ราชินีทับทิมสยามที่กินดิบได้ กินสดได้ ทำให้ท้องไม่อืด และยังมีรสชาติหวาน กรอบ หอม และอร่อยนะคะ เห็นไหมคะว่า ข้าวโพดหวานสีม่วงมีประโยชน์มากมาย ดังนั้นอย่าลืมลองหาข้าวโพดหวานสีม่วงมารับประทานกันบ่อยๆด้วยนะคะ ในครั้งต่อไป ช่องกินผักเป็นยา จะมานำเสนอประโยชน์ของผักหรือผลไม้ชนิดใดอีกนั้น อย่าลืมกดติดตามและชมคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ